เปลี่ยนงาน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนอนาคต Jobs by Nation Group เครือข่ายงานแรกของคุณ
และในช่วงนี้ก็ถึงเวลาที่คุณผู้ชมรอคอยแล้วล่ะค่ะ เราจะมาแนะนำรถหรูรุ่นไฮไลท์ของ SPYDER AUTO IMPORT ค่ะ สำหรับคันแรกค่ะคุณเอกจะแนะนำเป็นรุ่นไหนคะ
ครับ สำหรับคันแรกวันนี้นะครับผมจะแนะนำเป็นซีรีส์หกนะครับเป็นรุ่น หกสี่ศูนย์ ไอ เอส อี นะครับ
ค่ะ
เป็นซีรีส์หก Cabrio ตัวใหม่นะครับซึ่งจะออกเพิ่งออกมาปีนี้เท่านั้นเองนะครับสำหรับความโดดเด่นคันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นสปอร์ต
อืม ค่ะ
คันหรูนะฮะสองประตูใหญ่พอสมควรเลยสำหรับผู้ใหญ่เลยนะฮะแล้วก็ความโดดเด่นคันนี้ก็จะเป็นล้อนะครับซึ่งมาเป็นรมดำ
ค่ะ
ยี่สิบ นิ้วนะครับแล้วก็เป็นหลังคาผ้าใบซึ่งเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับส่วนคราวนี้เรามาดูภายในกัน
ค่ะ
สำหรับภายในตัวนี้ก็ตกแต่งใหม่ทั้งหมดนะครับสำหรับปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม โมเดลตัวนี้นะครับหัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ระบบใหม่ไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีระบบที่เรียกว่า
ค่ะ
iDrive พร้อมจอ Command จอใหญ่ ซึ่งจะรวมถึงแผนที่ประเทศไทยนะครับระบบ Navigation
อืม ค่ะ
ปุ่ม Push Start ต่างๆนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยออปชันผมจะใส่มาเบาๆ อย่างที่ตอนแรกเรียนให้ทราบ
ค่ะ
นะครับเพื่อให้ดูว่ารูปลักษณ์หน้าตาของซีรีส์หกตัวใหม่นี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ แต่ก็ตอบโจทย์
ครับผม
ทุกความต้องการที่เราใช้ชีวิตอยู่บนรถแน่นอน
ใช่ แน่นอน
ค่ะ
และคันนี้ก็มีความแรงพอตัวครับ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี
อืม
นะครับ หก สูบ สามร้อยยี่สิบ แรงม้า
ค่ะ
ครับ
น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เราไปต่อกันที่อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ
ครับ
และคันนี้ค่ะ เมื่อ Benz มาเจอ Benz จะเกิดอะไรขึ้น
<laughs>
รบกวนคุณเอกแนะนำนิดนึงค่ะ พิเศษยังไง
ครับ สำหรับคันนี้ก็เป็น เอส โอ เค สองห้าศูนย์ นะครับ
ค่ะ
เป็นรถสปอร์ต roadster ตัวล่าสุด
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็พร้อม Complete Package ของชุดแต่ง เอ เอ็ม จี
ค่ะ
นะครับ แล้วที่สำคัญรถคันนี้เป็นออปชันที่เต็มมากนะครับ เบาะหนังก็จะเป็นเบาะหนังพิเศษ เรียกว่าหนังนัปป้านะครับ
ค่ะ อืม
เป็นเบาะสีแดง และที่ออปชันใหม่ล่าสุดเลยที่เบนซ์เพิ่งทำมาก็คือตัวที่เขาเรียกว่า Magic Sky Roof นะครับสำหรับตัวฟังก์ชันตัวนี้กระจกด้านบนจะสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยการ
ค่ะ อืม
สัมผัสเพียงปุ่มเดียว ก็ในลักษณะตัวนี้เนี่ยก็คือเราสามารถขับเวลามีแดดร้อนๆเนี่ยเราก็จะปิดให้มันทึบนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าท่านใดเวลาขับกลางคืนอยากจะเห็นดาวเห็นอะไรสวยๆเนี่ย
อ๋อ
เรากดปุ่มเดียวกระจกจะเปลี่ยนเป็นสีใสทันที
ว้าว
นะครับ และนอกเหนือจากนั้นก็ยังเปิดประทุนรับลมได้อีกด้วยต่างหาก
ค่ะ
นะครับ
คุณเอกคะในส่วนของรถรุ่นนี้
ครับ
มีความคล้ายซุปเปอร์คาร์ทีเดียว
ครับ
เวลาวิ่งบนท้องถนนบ้านเราเนี่ยจะเกิดปัญหาไหมคะ
อ๋อ จริงๆแล้วรุ่นนี้นี่ ก็ยังวิ่งได้สบายครับช่วงล่างเขาทำมาให้พร้อมรับทุกสภาวะถนนอยู่แล้ว
อืม คือออกแบบมาเพื่อทุกสภาวะถนนค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ช่วงล่างจะไม่ได้แข็งเกินไปอย่างเช่นซุปเปอร์คาร์ทั่วไปครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรับสภาพถนนเมืองไทยได้อย่างแน่นอน
แล้วก็มาถึงรถหรูที่เบ้นหมายตาไว้แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม รุ่นนี้อธิบายออปชันนิดนึงค่ะ
ครับสำหรับคันนี้ก็เป็นรถยอดนิยมตอนนี้นะครับ เป็นรถ
ค่ะ
เอส ยู วี รุ่นใหญ่
อืม
จากค่าย Porsche นะครับก็รุ่น
ค่ะ
Cayenne แล้วก็อย่างที่เรียนตอนแรกว่าเราได้ได้มีการนำรถที่เป็น Green Power
อืม
สำหรับตัวนี้เป็น Cayenne Hybrid นะครับ
ค่ะ
ผสมผสานพลังงานไฮบริดเข้าไปด้วย มีกำลังรวมถึง
ค่ะ
สามร้อยแปดสิบ แรงม้าด้วยกันครับ
อืม และสำหรับออปชันข้างในมีอะไรพิเศษบ้างคะ
สำหรับตัวนี้แน่นอนครับเอ่อออปชันที่โดดเด่นที่สุดก็คือออปชันช่วงล่างซึ่งเป็นช่วงล่างถุงลมนะครับ
อืม
จะสามารถปรับระดับสูงต่ำของรถคันนี้ได้ตามสภาวะถนนนะครับ
ค่ะ
และนอกจากนั้นมันยังปรับสภาวะของตัวมันเองได้ด้วย ช่วงล่างจะแข็งหรือนุ่มตามสภาวะถนนที่มันรับได้เองด้วย
งั้นขอแอบดูข้างในนิดนึงนะคะ
ได้ครับได้ในรุ่นนี้นี่เขาจะภาษาฝรั่งเขาจะเรียกว่า cockpit เนี่ยนะครับ ก็คือในห้องเครื่องเนี่ยในห้องโดยสารเนี่ยจะสไตล์เป็นเหมือนห้องคนขับนักบิน
ค่ะ
ซึ่งเขาเปรียบเสมือนว่ามีปุ่มเยอะนะฮะ เหมือนห้องขับเครื่องของนักบินนะฮะ
ค่ะ จำลองมาแบบนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้ที่เด่นๆอีกก็จะมีในเรื่องของระบบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ควบคุมการทำงานทั้งหมดของตัวรถ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าปรับ สิบสี่ ทิศทาง พร้อมระบบหน่วยความจำนะครับ แล้วก็เป็นรถที่คันใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีฝากระโปรงท้ายซึ่งหนัก ซึ่งตัวนี้จะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าจากรีโมทด้วยเช่นกันนะฮะครับผม
ค่ะ สเปซจัดเต็มมากๆเลยนะคะ
ครับแล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าไม่ต้องไปเอื้อมให้หนักมือครับ
ค่ะ ยอดเยี่ยมจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ อยากจะให้คุณเอกค่ะ
ครับ
ช่วยฝากคำแนะนำนะคะ ถึงลูกค้าของ SPYDER AUTO IMPORT ทุกท่านค่ะ
ครับก็สุดท้ายผมอยากจะฝากถึงผู้ที่กำลังมองหารถสักคันมาไว้ในครอบครองนะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะให้แวะเข้ามาพูดคุยกับทาง Spider เรานะครับ เพราะนอกจากรถที่เรามีหลากหลายมากมายให้เลือกอยู่แล้วเนี่ยทางเรายังเชี่ยวชาญในส่วนที่สามารถทำรถที่เป็นแบบรูปแบบของคุณเองด้วย แล้วก็สรรหารถรุ่น Limited ต่างๆให้คุณได้ และนอกเหนือจากนั้นเราก็ยังมีบริการหลังการขายที่พร้อม support ทุกท่านอยู่แล้ว และที่สำคัญไปกว่านั้นครับที่ Spider เราแตกต่างนะครับ ซึ่งผมจะเน้นย้ำกับพนักงานขายของผมทุกครั้งเสมอว่าลูกค้าเนี่ยที่เข้ามาซื้อรถในระดับนี้เขามีกำลังเงินพร้อมอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญแล้วเราต้องทำให้ Spider แตกต่าง ก็คือความเข้าใจในตัวของลูกค้าทุกท่านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์เนี่ยตั้งแต่ลูกค้าตั้งแต่ก่อนการขาย ระหว่างการขายไปจนถึงหลังการขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนที่เข้ามาเลือกซื้อรถกับทาง Spider ผมเชื่อว่าจะต้องได้รับความประทับใจนี้กลับไป และนั่นผมก็อยากจะ ให้ทาง Spider เราเนี่ยเป็นประตูสู่รถในฝันของทุกๆท่านเลยครับ
ค่ะ ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเอกมาก ๆ เลยนะคะที่สละเวลามาพูดคุย
ครับ
ให้แง่คิดในการทำธุรกิจ แล้วก็พาเราเยี่ยมชมรถสวย ๆ ของ Spider นะคะขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับยินดี ครับ ขอบคุณครับ
ในช่วงนี้ได้เวลาเฉลยคำถามจากสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่า ดับเบิลยู ดี สี่สิบ สุดยอดน้ำมันครอบจักรวาลของมืออาชีพตัวจริง เป็นสินค้าจากประเทศอะไรค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ B สหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ หมายเลขผู้โชคดีที่ได้รับ gift set ดับเบิลยู ดี สี่สิบ จากเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปมีดังนี้ค่ะคำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่า SPYDER AUTO IMPORT ศูนย์รวมยนตรกรรมนำเข้าจากยุโรป และศูนย์บริการมาตรฐานสากล ตั้งอยู่ที่ใดค่ะ ข้อ A บางนา หรือข้อ B ทองหล่อค่ะ คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกได้ด้วยการพิมพ์ชื่อที่อยู่และคำตอบส่งมาที่ insightvariety at nationgroup dot com หรือกด เอส เอ็ม เอส ส่งมาที่หมายเลขนี้เลยก็ได้เช่นกันนะคะ คุณผู้ชมที่ตอบคำถามได้ถูกต้องและเร็วที่สุด ห้า ท่านแรก จะได้รับ gift set ของขวัญจาก SPYDER AUTO IMPORT ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คงทำให้รถในฝันอย่างซุปเปอร์คาร์ไม่เป็นเพียงแค่ความฝันอีกต่อไปนะคะ เมื่อคุณเดินเข้ามาที่ SPYDER AUTO IMPORT ค่ะ เช่นเคยนะคะ แนะนำติชมรายการสามารถส่งความคิดเห็นของคุณมาได้ที่ insightvariety at nationgroup dot com และคลิปย้อนหลังรายการทุกเทป แวะเข้าไปชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท nation e jobs ดอท คอม นะคะ วันนี้หมดเวลาของเบนแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่เสาร์หน้าเวลาเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ
เอส เอส เอ็ม เนี่ยย่อมาจาก Spider Service และ Maintenance นะครับ and Maintenance ก็คือเป็นบริการที่เราเลือกที่ให้ลูกค้าอย่างที่ผมกล่าวในช่วงต้นว่า
ค่ะ
รถยนต์เนี่ยต้องการการดูแลหลังการขาย ทาง Spider เนี่ยนะครับเราเลือกที่จะ Service รถไม่ว่าลูกค้าจะไปออกรถจากที่ไหนมาก็ตาม
ค่ะ
เพราะด้วยด้วยด้วยความพื้นฐานของพวกผมเนี่ยคือรักและชอบในรถอยู่แล้ว เราเราไม่ได้เลือกค่ายนะฮะเราเราขายรถด้วยความรักแล้วก็อยากให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีกลับไป